อ่าเห็นมีน้องๆหลายๆคนคอมเมนต์นะคะว่าพี่หญิงค่ะ skin ในกิจกรรมนี้อ่ะตรง skin ฟรีตรงนี้นะถ้าใครชาร์จเสร็จหมดแล้วนะคะซึ่งพี่หญิงก็ชาร์จเสร็จหมดแล้วเต็มพลังเต็มพลังเลยก็จะได้ skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดรับ skin นี่เลยค่ะลิเลน่าเลเซอร์นะคะก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันติดปัญหาตรงนี้แหละน้องๆหลายคนบอกว่าพี่หญิงค่ะ skin มันยังไม่เข้าแกแกฟังดีๆนะมันอยู่ในคลังจะต้องไปเปิดในคลังก่อนอะเดี๋ยวมาดู เนี่ยนะคะเมื่อเรารับเสร็จอย่าไปดูที่กล่องจดหมายนะไม่มีค่ะมันอยู่ในคลังเนี่ยได้รับเมื่อเร็วๆนี้นะจ๊ะเราก็ทำการเลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเลื่อนหาอ้าว อยู่ไหนนี่ไงแต่เองเลเซอร์ทำการเปิดใช้ก่อนนะคะไม่ใช่แบบว่าโวยวายนะว่า skin ไม่เข้าโอ้โหแม่มันไม่มีหรอกอะถ้าแกไปดูแบบนี้ ใช่ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเมด ลิเลียนาถ้าแกไปดูแบบนี้อ่ะร้อยทั้งร้อยเลยมันยังไม่เข้านี่ไงปกติ skin นี้เราต้องมีใช่ไหมล่ะเนี่ย ห้าร้อยสิบปองเลยนะถ้าซื้อเป็นเงินสดนะกิจกรรมนี้แจกฟรีเนี่ยแกจะต้องเสียตังค์ซื้อแต่ไม่ค่ะแกต้องมาดูที่นี่ก่อนที่คลังของเรานะจ๊ะได้รับเมื่อเร็วๆนี้นี่ไงเลเซอร์กดใช้ไปเลยอย่าลืมกดใช้ก่อนนะจ๊ะกดใช้ปุ๊บ ยืนยันแค่นี้แล้วก็จะได้ skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูเอฟเฟกต์คร่าวๆนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะคะเอฟเฟกต์ skin ว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยทุกคนการโจมตีปกติบอกเลยนะว่าอุตส่าห์ฟรีอ่ะทุกคนเนี่ย main mage ไม่ควรพลาดนี่ก็จะเป็นการปาลูกดอกใส่แบบนี้เลยจ้ะ skill ที่หนึ่งนะคะก็จะมีลักษณะเป็นอืมเนี่ยทุกคนเห็นปะเป็นเหมือนคล้ายๆรถแข่งไงอันนี้อ่ะมันเป็นแบบ skin รถแข่งนะเนี่ย โคตรสวยเลยอ่ะเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่า skin ฟรีจะเอฟเฟกต์เลิศเนาะเนี่ย เห็นปะ เห็นยังเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไอ้นี่ให้ดู มุมกล้องเนี่ย จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยโคตรสวยอ่ะ ประมาณนี้เลยในส่วนของการแปลงร่างก็จะแปลงปุ๊บนี่มันจะมีคำว่า finish ด้วยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยเห็นปะปุ๊บ คำว่า finish ก็คือหมายถึงเส้นชัย เส้นชัยนี่แหละตัวเองเนี่ย แบบนี้เห็นปะโอ้โหโคตรดีเลยในส่วนของร่างจิ้งจอกมาก่อนการตะปบธรรมดาเนี่ย เป็นสายสีเขียวนะเฮ้ย มีอันนี้ด้วยนะทุกคนเนี่ยการตะปบครั้งที่สามจะเป็นลูกกลมๆประมาณเนี้ย แตกออกปุ๊บแบบนี้เลยในส่วนของการตะปบ skill หนึ่งนี่สีเขียวปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไง skill สองเป็นการพุ่งผ่านนะปึ๊บ นี่ลูกบอลอุ้ย สวยเด้อแม่ ว่าไม่ได้นะเนี่ย ทุกคนดูดิ ลูกบอลอ๋อลูกบอลเป็นโล่อันนี้ทุกคน เป็นโล่ถ้วยถ้วยอันนี้อ่ะถ้วยทองคำเนี่ยแบบนี้ โคตรสวยเลยตุ้ม ใส่ศัตรูแบบนี้ในส่วน skill สามแปลงร่างกลับก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บแปลงร่างกลับรับ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะในส่วนของเอฟเฟกต์ก็รีบๆไปรับกันได้นะจ๊ะเออแล้วน้องๆล่ะรับ skin ไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ buff ค่ะก็พูดง่ายๆว่าตอนแรกอ่ะมัน buff แต่ว่ามันก็ปรับอ่าความแรงลงมานิดนึงค่ะจากเดิมนะคะสร้างความเสียหายกระสุนสีม่วง skill ที่หนึ่งนะคะสอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะบวก ศูนย์จุดห้า อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆโบนัส เจ็ดสิบห้า เอ ดี สูงสุด เอช พี นะจ๊ะประมาณเป็นสร้างความเสียหาย สอง สี่ สี่จุดแปด บวก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เจ็ดสิบห้า โบนัส เอ ดี ของ เอช พี สูงสุดในส่วน skill ที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะเหมือนกันเป๊ะๆเลยเดิมสร้างความเสียหายนะคะสองทับสี่เฮ้ยไม่ใช่สองทับสามทับสี่เปอร์เซ็นต์บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เจ็ดสิบห้า โบนัส เอ ดี ของ เอช พี สูงสุดนะคะประมาณเป็นสร้างความเสียหายสองทับสี่ทับสี่จุดแปดบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เจ็ดสิบห้า โบนัส เอ ดี ของ เอช พี สูงสุดก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะก็เป็นการ buff ทอนขึ้นมานิดนึงนะคะดีกว่ามันเบา มาในส่วนของคิวเลนก็จะโดน nerf นะคะโดน nerf อะไรบ้างเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดูค่ะสิ่งแรกเลยค่ะ skill ที่หนึ่ง skill นี้เลยเนี่ยปาดหลังนะคะ skill โจ้หลังแบบนี้เออตึ๊ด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 สร้างความเสียหายลดลงค่ะจากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสามร้อย บวก ศูนย์จุดห้า โบนัส เอ ดี ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดสี่ห้า โบนัส เอ ดี ก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากเลยนะแม่อะในส่วน skill ที่สามนะคะโบนัสความเสียหายนะคะจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อย นะคะปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เรียกได้ว่าลดลงมาประมาณเวลละ สี่สิบ นั่นเองจ้าอ๋อคิวเลนก็จะมีประมาณนี้ก็ หันไปแบบเกาตูดใครอ่ะเยอะไปอ่ะ จี เอ็ม ก็เลย nerf สงสารอยู่นะแม่ก็จะประมาณนี้ค่ะในส่วนของการ nerf คิวเลนแล้วก็มาในส่วนของเติมคูปองโอ้ยมาแล้วจ้าบอกเลยว่าเรารับได้แล้วนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เติมนะซึ่งพี่หญิงก็ไม่ได้เติมนะคะเพราะว่าไอไม่มีทางค่ะเราก็กดรับไปเลยนะจ๊ะของ skin ยิปเน็ตช่วยการเติมคูปองเพื่อใช้เหรียญเอา รับได้เฉพาะคนที่ใช้เหรียญแล้วเท่านั้นแรงมากโอเคเพราะฉะนั้นพี่หญิงก็จะไปเติมกันเลยโอเคทางพี่หญิงเองก็ได้ไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยไหนไปกดรับ skin กันเลยดีกว่าโอ้โหนี่อุ้ย พี่หญิงได้ไอ้นี่อุ้ยเสียดายพี่หญิงน่าจะเติมอีกสักสามเหรียญนะ โอเคช่างมันเถอะ ยินดีด้วยคุณได้รับเหรียญนี่ไงเห็นปะทุกคน เราก็จะได้รับเหรียญแต่ว่า เออ ใช้ดีปะ ใช้หนึ่งเหรียญ ไป ใช้เหรียญสำเร็จเอา อะไรอ่ะ แลกแค่นี้เนี่ยนะ ใช้เหรียญสำเร็จโอ้ยแม่ต้องใช้สิบเหรียญเลยอะนู่นกว่าจะได้สิบเหรียญเราต้องเติมตั้งเยอะช่างมันเถอะขอแค่ skin อีฟเน็ตก็พอละรับไปเลยทุกคนนี่ไงแค่นี้เราก็จะได้ skin อีฟเน็ตแล้วมันจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันดีกว่ามา กล่องจดหมายเราอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง รับไปเลยจ้ายิปเน็ตโอ้โห แม่ มีเอฟเฟกต์หรือเปล่าเนี่ยเอาใส่อีแตะเลยเนี่ย อือหือโคตรหล่อเท่เฮ้ยแต่ว่าน่าจะเป็นร่างมนุษย์เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค เราจะไปดูกันดีกว่าว่าอีฟเน็ตจะเป็นยังไงอีฟเน็ตเป็น fighter หรือว่าเป็นแทงนะจ๊ะอ่ะ กดมาเลยตรงนี้ สวมใส่โอ้เป็น limited เขียวค่ะทุกคน ไม่มีเอฟเฟกต์นะ skin นี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราเติมแค่เก้าปองเองต่ำสุดเราก็ได้แล้วอ่ะไม่กี่บาทนะเนี่ยก็โอเคเลยแค่นี้ อ่ะมาลุ้นรางวัลคอนเนตโต้กันดีกว่าทุกคนพี่หญิงก็อยากได้ลิงน้ำแข็งอยู่นะเพราะว่าพี่หญิงก็ไปกินมามีทั้งหมดสามอันนะอุตส่าห์ไปซื้อมานะจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอ จี เอ็ม ขอหน่อยเถอะป่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันดีกว่าโค้ดแรกมา รหัสวางปะละ แลกของรางวัลสำเร็จอ่ะกลับไปยังหน้าแรกเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยเปิดทีเดียวกันดีกว่าเนาะทุกคนแลกให้หมดกันเลยดีกว่า มารหัสที่สองกันนะจ๊ะก็แลกไปเลยสิคะเรียบร้อยขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ส่งไปแล้ววาซานอ่ะรหัสที่สาม โอเครหัสที่สามนะจ๊ะก็ไปกันเลยสิคะนี้ส่งของขวัญเรียบร้อยไปทุกคนพร้อมยังที่จะกรีดกราดกับพี่หญิงว่าเราจะได้อะไรกันมีทั้งหมดสามอย่างนะคะเพราะว่าพี่หญิงก็ไปกินอะไรเท่าไหร่วะก็จำไม่ได้เหมือนกันอะ พร้อมแล้วไป เปิดอันแรกไปเลยขอหน่อยเถอะค่ะทุกคนอย่าบอกนะว่าจะได้กินแล้วเดี๋ยวเตรียมคอก่อน อืมอืมเดี๋ยวจะได้กินละไปมา ลิงน้ำแข็งหรือเปล่า โอ้โห ลิงแดงกันเลยว่ะปวดหัวเลยลิงตัวแรกก็สีแดงเนี่ยอะ ลิงน้ำแข็งมาหน่อยเถอะ ว่ายล่ะลิงน้ำแข็งหญิงยังไม่มีลิงน้ำแข็ง มา โอ้โห เออ เหนื่อยใจว่ะ ลิงสีแดงอะไม่ยอมแพ้ปะ ลิงน้ำแข็งอันสุดท้ายนะทุกคนคิดว่าเราจะได้ปะ เปิดมา ลิงน้ำแข็งมา เฮ้ย โอเค ก็ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ไปพิจารณาเอาว่าเราจะกินหรือเปล่านะคะสามกล่องไม่ได้พี่หญิงก็เคยทำคลิปอันนี้ไปแล้วนะเยอะแล้วนะก็ไม่ได้เลยไม่เป็นไรมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงทุกคน เราก็ได้อิ่มได้เย็นนั่นแหละได้สดชื่นนะคะ ก็สามารถไปลองกันได้ในแค่คอนนะโตนะจ๊ะพิเศษนะคะสำหรับใครที่จะไม่เติมพี่หญิงก็มีแจก wallet ขอสักสองคนละกันเดี๋ยวพี่หญิงจะให้บัตรเอาไปเติมเองนะเป็น True Wallet ยี่สิบ อ่าจำนวน ยี่สิบ บาท สอง รางวัลละกัน ใครที่อยากได้นะคะ ไม่ยากเลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดติดตาม YouTube อ่าคุณหญิงเมืองทิพย์แค่นี้เอง แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าอยากได้ เดี๋ยวพี่หญิงจะสุ่มให้นะคะ รางวัลรางวัลละ ยี่สิบ wallet นะคะ สองรางวัลก็ สี่สิบ wallet ก็คือไม่ยากแต่ก็อยากให้คอมเมนต์ไว้นะ